อ่ามาดูพี่ฌอห์ณนะคะ พี่ฌอห์ณทำอะไรเอ
ปลาสลิดปลาสลิด่
ยเฮ็ดหยังลูก ผมบังลาจี้เขา
ที่เขา
ทำไมเก่งจังเลย
ใส่ไข่ไข่ได้หลายแซ่บ
เอาใส่ไข่หลายๆเด้อครับแม่ลูกหมุนหมุนหมุนนะหมุนหมุน อือทำไมเก่งจังเลยล่ะ อู้ อือ ช้อนจีเขากับลุงเลยครับ เอาจีก่อนจีก่อนเอาใส่ไข่ เอาไข่ใส่หลายๆว้าวข้าวจีกระทะช้อนทำอะไรลูก ฮะเฮ็ดหยัง ฮะจี้เขาเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆนี่หมุนยังสีน้ำหมุน ข้าไข่ลุงแม็ก หมุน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 อย่าเพิ่งเอาไปอย่าเพิ่งเอาไปอย่าเพิ่งเอาไป อ้าวอาช้อนจ้า
ใส่ไฟ
ถือดีๆถือดีๆ
ที่เขากิน
เก่งใช่ปะอืมแม่ประเทศกับเขาเนาะ
แม่บ่ฮู้จักเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินที่เขากินเองเลย
อืม เออ
เนาะ
ครับแม่ลูก
ตักใส่ปากเร็ว อ่ะตักใส่ปากเออ
อ้าย
<laughs> เย้
คือหลอก